นะครับว่า อาจจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็มาเข้าในรายละเอียดกันเลย รายละเอียดนะครับนั่นก็คือข้อ F ข้อ F เขาบอกว่าให้ read ให้อ่านนะครับ the text ก็คือข้อความเนื้อเรื่องเหล่านี้นะครับ and decide หรือให้ตัดสินใจ which service ว่าบริการอันไหนนะครับ they are about ที่เนื้อเรื่องเหล่านี้เกี่ยวข้องด้วยนะครับ นั่นก็คือมาดูข้อที่หนึ่งกันนะครับ แล้วก็ให้นำเอาคำว่า bank ธนาคารนะครับ fire fire station สถานีดับเพลิง นะครับ นำไปตอบ hospital โรงพยาบาล library ห้องสมุด museum พิพิธภัณฑ์ police station สถานีตำรวจ post office ที่ทำการไปรษณีย์หรือว่า university มหาวิทยาลัย ให้นำมาตอบตรงหลังข้อนั้นๆนะครับ มาดูข้อแรกกันนะครับ You go there คุณไปที่นั่น You call the police uh, you call the people นะครับ คุณเรียก ผู้คนที่ทำงานอยู่ที่อย่างนั้น who ผู้ซึ่ง work ทำงาน there ที่นั่น when you need help เมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือช่วยเหลือ This is also ที่แห่งนี้นะครับนะ where they take you นะครับ สถานที่นี้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นสถานที่ซึ่งพวกเขาจะ จับคุณนะครับนะ take you เนี่ยจะจับคุณ ถ้าว่า you do something bad ถ้าว่าคุณทำอะไรที่ไม่ดีหรือทำผิดอะไรลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้เขาเรียกว่า police station หรือสถานีตำรวจนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สอง A lot of people prefer นะครับ ผู้คนมากมายชอบที่จะใช้ the internet นะครับ ใช้อินเทอร์เน็ต this day ในสมัยนี้หรือในทุกวันนี้ แต่ว่านะครับ this place สถานที่แห่งนี้ is also ก็ยังเต็มไปด้วยนะครับ full of information ข้อมูลต่างๆ on many different subjects ในหลายๆสาขาวิชานะครับ ยังมีข้อมูลมากมายให้เราค้นหากัน สถานที่แห่งนี้เรียกว่าอะไรครับ library ห้องสมุดนะครับ ก็ให้เขียนคำว่า library ลงไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอเช็คระบบการ ซีมสดนิดหนึ่งนะครับ ว่าสามารถชมได้หรือเปล่านะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับผม ข้อที่ สาม ครับผม โอเค ได้ยินเสียงแล้วครับ The people ผู้คนนะครับ who work ผู้ผู้ซึ่งทำงาน there ที่นั่นนะครับ have a very dangerous จะมีอาจะเป็นงานนะครับที่ very dangerous job เป็นงานที่อันตรายมากๆ They save people life นะครับ พวกเขาจะปกป้องป้องกันชีวิตของผู้คน and try to save และก็พยายามที่จะปกป้องบ้านของผู้คนอีกด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานที่สถานแห่งนี้เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า fire station นะครับ ก็คือสถานีดับเพลิงนั่นเอง ไปสถานที่ สี่ ครับ สถานที่ สี่ many people ผู้คนมากมายนะครับ go there ไปณสถานที่แห่งนั้น every day ไปทุกวันนะครับ from Monday to Friday ทุกวันนี่คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ Most of them คนส่วนมากเหล่านั้นนะครับ are eighteen to twenty-two years old อายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง ปี and they และพวกเขาทั้งหลาย want to gain knowledge gain แปลว่าได้รับนะครับ ต้องการที่จะไปสรรหาความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนั้นเรียกว่า university มหาวิทยาลัยนะครับ โอเค ไปต่อข้อที่ ห้า ต่อครับ ข้อที่ ห้า some people บางคนนะครับ go into a building เข้าไปในตึก to use เพื่อใช้ this service บริการชนิดนี้ Others บางคนนั้น use a machine จะใช้เครื่องจักร uh, that is outside in the wall ซึ่งตั้งอยู่ข้างนอกภายในกำแพง They often go shopping เขาจะไปซื้อสินค้ากัน after they visit this place หลังจากที่มาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ มาเที่ยวในที่นี้คือมาทำธุระนะครับ เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้คือ bank นะครับ ธนาคาร บางคนก็ใช้ที่เครื่องจักรที่กำแพงก็คือใช้เครื่อง เอ ที เอ็ม นะครับนะไปสถานที่ที่ หก ครับ This place is full of beautiful and interesting items สถานที่เหล่านี้นะครับจะเต็มไปด้วยรายการที่มีความสวยงามและเป็นที่น่าสนใจ ซึ่ง are important มีความสำคัญอย่างมาก for สำหรับ people ผู้คน who ผู้ซึ่ง want ต้องการ to เพื่อที่จะ learn เรียนรู้ about เกี่ยวกับ art ศิลปะ and history และประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้ที่มีสิ่งของที่น่าสนใจและสวยงามอย่างมากนั่นก็คือ museum นะครับ ตอบพิพิธภัณฑ์ ไปข้อที่ เจ็ด ต่อนะครับ Lot of people ผู้คนมากมายนะครับ use email ใช้อีเมลกันแล้วนะครับ now สมัยนี้ but แต่ว่า we พวกเราทั้งหลาย still need ก็ยังคงต้องการ to send เพื่อที่จะส่ง and receive letters เพื่อที่จะส่งและรับจดหมาย We also เรายังไป to this place สถานที่แห่งนี้ to buy stamps เพื่อไปซื้อสแตมป์ and pay bill และก็ไปจ่ายค่าบิลต่างๆ สถานสถานที่แห่งนี้เรียกว่าอะไรครับ Post office ก็คือที่ทำการไปรษณีย์นั่นเอง เหลือสถานที่สุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ this is where นี่คือสถานที่ซึ่งนะครับ แปลว่าอย่างนั้น this is where you go คุณไป if you have problem ถ้าหากว่าคุณมีปัญหา with your health กับสุขภาพของคุณ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ or หรือ if you want to visit someone หรือคุณต้องการที่จะไปเยี่ยมใครบางคน who ผู้ซึ่ง is staying there กำลังอาศัยอยู่ที่นั่น because เพราะว่า they aren't well เขาไม่สบายนะครับ หรือไปเยี่ยมใครก็ตามที่ไม่สบาย หรือท่านมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้เรียกว่า hospital นะครับ โรงพยาบาล โอเคไหมครับ คุณครูแปลให้ไวนิดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะดูหลาย ๆ รอบนะครับว่าแต่ละคำศัพท์นี่คำศัพท์ไหนแปลว่าอะไรคุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ แล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ ไปข้อ H ต่อครับ ข้อ H circle ให้วงกลมนะครับ the correct word คำตอบที่ถูกต้อง จงวงกลมคำตอบที่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง I was looking for the post office but I walk into the bank by mistake นักเรียนดูคำแปลนะครับ คุณครูเสร็จขีดเส้นใต้เข้าไปแล้วนะครับ ฉันกำลังมองหาที่ทำการไปรษณีย์แต่ฉันเดินผิดเข้าไปสู่ธนาคาร เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้คำว่าเดินผิดเข้าไปสู่ เข้าไปสู่ก็คือ walk into นะครับนะ ให้วงกลมคำว่า into ซึ่งคุณครูวงเล็บทิปให้แล้วนะครับนะ อ่าวงกลมครับไม่ใช่วงเล็บ แต่ถ้า walk past แปลว่าเดินผ่าน เพราะฉะนั้น I was looking ฉันกำลังมองหา for a post office กำลังมองหาที่ทำการไปรษณีย์อยู่ but แต่ว่า I walk into ฉันได้เดินนะครับเข้าไปใน the bank ในธนาคาร by mistake ก็คือเดินผิดเข้าไปนั่นเองนะครับนะ อยากจะไปที่ทำการไปรษณีย์แต่เดินผิดเข้าธนาคาร ก็ยังไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าไปเดินผิดเข้าคาราโอเกะอะไรอย่างนี้ ถือว่าผิดใหญ่ผิดโตเลยนะครับอ่าก็แซวกันไปตามเรื่องตามราว ข้อที่สอง we rode เราขี่นะครับ our bike จักรยานของเรา ขี่ยังไงครับ คุณครูขีดคำว่าผ่าน มันขี่ผ่านนะครับนะ ride over กับ ride through ถ้า over เนี่ยแปลว่าขี่เหนือนะครับนะ เพราะฉะนั้นขี่ผ่านก็คือตอบ ride through อ่า rode through นะครับนะ ขี่ผ่านก็คือ through the park ผ่านสวนสาธารณะ and breathe แล้วก็สูดหายใจ in the fresh air ก็คืออากาศที่บริสุทธิ์สดชื่นนะครับนะ fresh air breathe แปลว่าสูดหายใจเข้าออกนะครับ ข้อที่สามเจม ran เจมวิ่ง วิ่งยังไงครับคุณครูบอกว่าวิ่งไปตามถนน วิ่งไปตามถนนนะครับ ก็ใช้คำว่า ran along นะครับนะ ran along along แปลไปตาม ไม่ใช่ ran under นะครับถ้า ran under เนี่ยวิ่งไปใต้ วิ่งไปตาม the street ถนน quickly อย่างรวดเร็ว เพราะว่า he was late for school เพราะว่าวันนี้ไปโรงเรียนสายแล้วนะครับ ก็เลยวิ่งเลยนะครับข้อสี่ Did you see that คุณเห็นนั่นหรือเปล่าอ่าคุณเห็นสิ่งนั้นหรือเปล่า Elsa walk walk อะไรครับ เดินผ่านนะครับ เดินผ่านเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ walks into เดินเข้าเดินเข้าไปข้างใน เดินผ่านก็คือ walk past นะครับนะ ตอบ past Elsa ได้เดินผ่าน me ผ่านฉันนะครับ and didn't say hello แล้วก็ไม่ได้ทักทาย hello อะไรกันเลยนะครับนะ เดินผ่านไปอาจจะมองไม่เห็นนะครับนะ เรามองในแง่ดี <laughs> ข้อที่ห้านะครับ They row the boat เขากำลังพายเรือ พายเรือยังไงครับ พายใต้สะพาน เพราะฉะนั้นใต้สะพานเราก็ตอบอะไรครับ under นะครับ ตอบ under under the bridge นะครับเขาพายเรือใต้สะพาน and continues แล้วก็ยังพายต่อไป down the river ก็พายไปตามแม่น้ำนะครับนะ continue down ไหลไปตามแม่น้ำเรื่อยๆไปเรื่อยนะครับนะข้อที่หก Farmers Brown's horse ม้าของมิสเตอร์บราวน์ซึ่งเป็นชาวนา ได้จำได้กระโดดกระโดดยังไงครับ กระโดดข้ามมันกระโดดข้ามเนี่ยก็คือ jump over นะครับ ตอบ over ถ้า through นี่คือกระโดดผ่าน กระโดดข้ามอะไรครับ the gate ข้ามประตู and ran away แล้วก็วิ่งหนีออกไปเลยไปเจ็ดครับโจได้ข้ามได้วิ่งนะครับ วิ่งยังไงครับ วิ่งข้ามนะครับ ไม่ใช่วิ่งไปตาม along วิ่งไปตามแล้ววิ่งข้ามก็คือ ran across นะครับ วิ่งข้าม ran across the street วิ่งข้ามถนนไป เพราะว่า he saw เขาเห็น his friend เพื่อนของเขานั้น on the other side ก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะครับ คุณครูแปลให้ทุกคำศัพท์แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นนักเรียนถ้าจำไม่ได้ว่าข้อหนึ่งตอบ walk into หรือ walk past ก็ฟังคลิปครูอภินันท์อีกรอบหนึ่งนะครับนะก็จะได้เข้าใจว่าตอบข้อไหนนะครับนี่เรียนแบบนี้ดีไหมครับเรียนแบบนี้นักเรียนได้ความรู้นะครับนะเพราะคุณครูวงกลมทิปไว้แล้วไม่สามารถดูด้วยตาเปล่า ต้องใช้วิธีฟังถึงจะรู้ว่าตอบข้อไหน นี่คือเทคนิคการสอนของครูอภินันท์แบบนี้นะครับนะ นักเรียนบางคนอย่าด่าครูอีกนะครับนะ บางคนนี่ใจร้ายเหลือเกินนะครับเห็นครูสอนแบบนี้นี่ด่าเลยครับ นะเรียนโรงเรียนไหนครับเนี่ยเสียชื่อสถาบันหมดเลยนะครับนะใครด่าคุณครูมาคุณครูก็บล็อกเลยนะครับ อ่ะไปต่อครับ นะคุณครูก็ตั้งใจให้ความรู้อย่างเต็มที่นะลูกนะคือสอนให้อย่างละเอียดแล้วก็ให้ความรู้เท่าที่คุณครู สามารถจะทำได้นะครับต้องการให้นักเรียนได้ความรู้นะครับนะ ก็เลยใช้เทคนิคการสอนแบบนี้นะครับ โอเคก็ I complete นะครับทำให้สมบูรณ์ทำอะไรครับ direction ก็คือการบอกทิศทาง with ด้วย the word ด้วยคำศัพท์นี้นะครับนะในแถบเหลืองๆนี้ How to get from Paddington Station to the Tower of London นะครับก็คือวิธีนะครับที่จะไป หอคอยนะครับ อของกรุงลอนดอนนะครับ The Tower of London โดยไปไหนครับไปจากสถานีแพดดิงตัน จะเดินทางจากสถานีแพดดิงตันไปหอคอยแห่งลอนดอนนะครับไปอย่างไรมาดูวิธี การบอกทิศทางกันนะครับ direction นั่นก็คือให้นักเรียนเอาคำเหล่านี้ไปเติมนะครับคุณครูเติมให้แล้วแต่ไม่ได้ใส่สีนะครับเพราะว่า เดี๋ยวใส่สีเสร็จบางทีก็อาจจะทับบรรทัดนะครับนะ หรือลองใส่สีดูก็ได้นะครับเผื่อว่าไม่ทับบรรทัดจะได้เห็นชัดเจนว่าคุณครูใส่คำว่าอะไรให้บ้างนะครับนะ อ่าโอเคนะครับนะ ออกมาติดตรงนี้ด้วยเพราะตรงนี้สีเข้มเกินไปนะครับนะก็เปลี่ยนเป็นสีเออนะครับตรงนี้ สีเข้มเกินไปไม่ได้นะครับนะ อ่ะโอเค อ่า by bus นะครับโดยการใช้รถประจำทางนะครับ take the bus number two zero five นะครับให้ขึ้นรถบัสนะครับหมายเลขสองศูนย์ห้า and get on นะครับให้ขึ้นไปบนรถบัสนะครับ get on it ให้ขึ้นรถบัสที่ไหนครับ at the bus stop ที่ป้ายรถเมล์ ป้ายรถเมล์ที่ชื่อว่าป้าย H นะครับนะ To find a bus stop ในการที่จะหาป้ายรถเมล์นั้น Come out of นะครับ ให้ออกมาจากนะครับ สถานีแพดดิงตันนะครับ and cross แล้วก็เดินข้ามถนนนะครับ the road. You can buy ticket คุณสามารถซื้อตั๋ว on the bus ได้บนรถบัสนะครับ It takes about fifty minutes จะใช้เวลาประมาณนะครับ ห้าสิบ นาทีในการที่จะไป get there คือไปที่ the Tower of London นะครับ Then แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้ get off ก็คือให้ลงจากรถนะครับ Get off the bus at Saint Botolph Street ให้ลงที่ถนน Saint Botolph นะครับนะ It is a fifteen minute walk from there ลงลงรถบัสจากถนน Botolph Street ก็ให้เดินอีกสัก สิบห้า นาทีนะครับนะเดินจากที่นั่นอีกประมาณ สิบห้า นาที So ดังนั้น take this map ให้นำแผนที่นี้ไปด้วยนะครับ and follow แล้วก็ให้ปฏิบัติตามแผนที่ในแผนที่นั้นนะครับ โดยการ cross the street โดยการข้ามถนนอีกทีหนึ่งนะครับ and turn right นะครับ ตรงนี้คือ turn right นะบังอยู่นิดหนึ่งนะครับ turn right ให้เลี้ยวขวา onto Aldgate High Street ให้เลี้ยวขวาไปที่ถนนนะครับ Aldgate High Street Then แล้ว turn left ให้เลี้ยวซ้าย onto Jewelry Jewelry Street นะครับ ให้เลี้ยวซ้ายที่ Jewelry Street อีกทีหนึ่ง Then หลังจากนั้นให้ go straight ให้เดินตรงไปนะครับ Go straight on ก็คือเดินตรงไป until จนกระทั่ง you get to the river จนกระทั่งเดินไปจนถึงแม่น้ำเทมส์นะครับ ถึงแม่น้ำเทมส์เสร็จให้เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง Then แล้ว take the first left แล้วก็ที่เลี้ยวซ้ายครั้งแรกนั้นนะครับ คุณก็จะเจอ you will arrive คุณก็จะมาถึงนะครับ the Tower of London ทันทีเลยนะครับ นี่คือคุณครูแปลให้อย่างเร็วๆนะครับนะตามบทความหรือว่าตามตาม text เนื้อเรื่องนี้นะครับ และนี่คือคำแปล นักเรียนพยายามจำนะครับว่าหลักการบอกทิศทางเนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อะไรอยู่ตรงไหนอย่างไรต้องเดินกี่นาทีต้องนั่งรถป่าอย่างไรตรงไหนนะครับ ข้ามถนนอย่างไรก็ลองนำสำนวนเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ โอเคครับ ไปต่อเรื่อง Idea Focus สำหรับหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ นั่นก็คือเขาตั้งคำถามขึ้นมาว่า Do you enjoy visiting castle? คุณมีความสนุกสนานในการไปเที่ยวชมปราสาทตามในเรื่องนะ Old Building ชมตึกเก่าๆ and Museum และก็พิพิธภัณฑ์ Why หรือไม่ทำไมนะครับ มีความสุขสนุกสนานหรือไม่ ก็โอเคนะครับนะการไปชมสถานที่แปลกๆ ซึ่งเราไม่เคยไปก็ต้อง yes I do นะครับ มีความสนุกสนานแน่นอน because เพราะว่า it makes me fun นะครับทำให้เราเกิดความสนุกสนาน gain more knowledge นะครับ ได้รับความรู้มากมาย and have new experience และก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ นี่คือคำแปลนะครับ มาข้อที่สองอันนี้ข้อหนึ่งนะครับนะ ข้อสอง Do you think คุณคิดว่า the countryside ซึ่งแปลว่าชนบทนะครับ is better place เป็นสถานที่ที่ดีกว่า for teenagers สำหรับวัยรุ่น to grow up ในการที่จะเติบโตขึ้นมา กว่าอยู่ในเมืองใช่หรือไม่เพราะเหตุใดคำแปลนะครับก็คือนะคุณคิดว่าชนบทเป็นสถานที่ที่ดีกว่าสำหรับวัยรุ่นในการเจริญเติบโตกว่าในเมืองใช่หรือไม่เพราะเหตุใด คุณครูก็เลยตอบตามความเห็นของครูนะครับบอกว่า no I don't ผมไม่เห็นด้วยนะครับ ว่าจะขึ้นอยู่กับสถานที่ในเมืองหรือบ้านนอกนะครับ ในการที่จะให้วัยรุ่นเจริญเติบโต It doesn't depend on the places มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับ It doesn't depend depend on นะครับ แปลว่าขึ้นอยู่กับ places สถานที่ Teenager วัยรุ่นนั้น grow up เจริญเติบโต better ได้ดีกว่าหรือ worse หรือเลวลง It depends on มันขึ้นอยู่กับ many things หลายสิ่งหลายอย่าง especially โดยเฉพาะอย่างยิ่ง themselves เกี่ยวกับตัวของวัยรุ่นเหล่านั้นเองนะครับ If they are good ถ้าหากว่าเขาเป็นคนดี wherever they are they must be good ที่ไหนก็ตามที่เขาอยู่นะครับ เขาก็ยังเป็นคนดีอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่นะครับนะ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล นั่นคือความรู้สึกนึกคิดของคุณครูนะครับนะที่ตอบลงไปให้ในข้อที่สองนี้ นี่คือคำแปลนะครับ เป็นว่าหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไปเจอกันต่อหน้าที่ ยี่สิบสอง ต่อเลยครับ